Go.
ไอเชีย ใครเข้ามา
ให้เขาออกเขาออก
ขอดูเลือดหน่อย
ไปดูเลือดคนอื่นไป
ขอดูเลือด
อย่า ห้ามหยุดลูกชายฉัน
ไม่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 เดี๋ยวเลือดพี่ก็ได้
เนื้อไม่อะไรอะถ้าใครทิ้งเรื่องของแล้วกานะ อย่า ไม่ได้
ดูดิ
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เลย
ท่านนี้เป็นใครนะท่านนี้เป็นใครนะลูกชายเจ้าหรือว่า
ลูกชาย
ไปอย่าให้เขาให้
สวัสดีครับท่านแม่
ชวนจีบชวนจีบ
ระวังนะระวังระวังอเล็กนะนะ หลานของอเล็กนะนะ
อเล็กซานเดอร์เหรอ
ใช่
นี่ไหนที่มาลีเขาเถอะเอาดอกไม้มาให้
อยู่
อยู่ใน ใจ
ไม่ใช่ <laughs> อยู่โลงศพอ่ะ
ให้ชีวัน
นี่
เอ้ยอยู่หลุมศพอ่ะ
เจอแล้วนี่นี่นี่ เฮ้ยจะให้กันหลุมศพเลยเหรอ
<laughs> เอ้า
มีวัมไพร์ไง